ส่วนภาคการเกษตรเนี่ยนะครับการที่จะจัดงานพืชสวนโลกประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่จะช่วยให้สินค้าภาคการเกษตรโดยเฉพาะเศรษฐกิจการเกษตรนั้นมีช่องทางการขยายตัวมากยิ่งขึ้นนะครับคุณเฉลิมพรพิรุณสารปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ได้เปิดเผย งานแถลง ความพร้อมในการจัดงานมหกรรมพืชสวนโลกเฉลิมพระเกียรติราชพฤกษ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งจะจัดขึ้นที่อุทยานหลวงราชพฤกษ์ตำบลแม่เหียอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ตั้งแต่วันที่ เก้า พฤศจิกายนปีนี้ถึง สิบห้า กุมภาพันธ์ปีหน้ารวมทั้งหมด เก้าสิบเก้า วันนะครับ สำหรับการจัดงานดังกล่าวเนี่ยนะครับมีแนวคิดคือต้องการสร้างทัศนคติสีเขียวร่วมกับสร้างสรรค์แนวคิดรักโลกโดยมีการเปิดตัวมาสคอตเพิ่มขึ้นอีก สี่ ตัวเช่นลมขึ้นดินฉ่ำน้ำใสและไออุ่นโดยไฮไลท์ของงานนี้จะมีกระเช้าราชพฤกษ์ลอยฟ้าสูงกว่า สี่สิบ เมตรและมีสวนแห่งจินตนาการเนรมิตดวงไฟนับล้านดวงกับผีเสื้อเรืองแสงและสวนเยาวชนรักโลกเพื่อปลูกฝังให้เยาวชนรุ่นใหม่เข้าใจและรักษาในสิ่งแวดล้อมนะครับโดยทางกระทรวงเกษตรคาดว่างานนี้ก็จะมีผู้เข้าชมงานไม่ต่ำกว่า สอง ล้านคนและเม็ดเงินจะสะพัดที่เชียงใหม่และจังหวัดใกล้เคียงซึ่งก็จะกระตุ้นภาคการท่องเที่ยวและธุรกิจที่ต่อเนื่องไม่ต่ำกว่าหมื่นล้านบาทขึ้นไปครับ